เป็นไงพี่เท่ เข้าบ้านได้ไหม
ยัง
อ้าว แล้วตอนไหนอ่ะ
นอนวัด
ผมซ่า
เพราะอะไร
ทำซ่า
กูแคมปิ้ง
แล้วเขาง้อเราไหม
ไม่
เอาสรุปเขาเลือกเลยนะ
เงียบเลย
เรื่องจริง กูของจริง
จากหมาชิบหาย
กากอะไรโชว์พวกมึงไงไม่เห็นร้องไห้เลยนะกูไม่เห็นร้องไห้เลยโหพวกอ่อน
โอ้ไปเขาดาวกับแฟนใหม่ก็มี
โอ้ย เรื่องใครเนี่ย
ไอ้จะเอาอะไรเนี่ย
เอาเรื่องไหน
เรื่องมึงอะ แม่เจ้านี้เขาขายประจำอยู่แถวเนี้ย
อร่อยจริงอร่อยจริง
โอ้ลาบไปสุดยอดเว้ย
จุ่มหน้า
จุ่มหน้าได้เหรอมึง
ไม่ใช่เดี๋ยว
อย่าพูดอย่างนั้นดิ อุ้ยลาบแม่งอร่อยอุ้ย อร่อยจริงอร่อยอร่อยขอโทษขอโทษมันแซ่บอีหลี
เฮ้ย อะไรของพี่เนี่ย
ฮะ ไปดูส้มตำดูน่ากินนะ
มันมีน้อยพี่มันมีน้อย
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวนะเฮ้ย เฮ้ยนี่คอหมูย่างไงเอ๊ะอันนี้ ร้านนั้นนี่ใช่ป่ะที่ให้กระเทียมมาเยอะๆอ่ะ
เก็บไว้กินตอนเย็นนะ
ใช่
เดี๋ยวเก็บเลยนะ
มันแพงด้วย แล้วพี่
อ่า
ไม่มีงานทำเหรอพี่
งานน่ะมี เออเป็นไงบ้างช่วงนี้เอ้ยเป็นไงล่ะโอเคใช่ไหม
โอเคครับ
ทำงานเนาะ
โอเคครับแต่นี่ก็เวลาพักกันเนาะมาร์ค
ดีนะ
ครับ มันพักแล้วครับ
อ๋อเออพักผ่อนก็รีแลกซ์เนาะกินข้าวกันคุยกันนะเพลิดเพลิน
อ๋อเดี๋ยวนี้พี่กินข้าวเหนียวเปล่าๆแล้วเหรอครับ
เออพี่ว่ามันก็ รสชาติดีเหมือนกันนะการที่เราได้กินอะไรเปล่าๆแต่ถ้าจะดีกว่านั้นก็แบบ
อ๋อได้ครับมันแก้เลี่ยนอยู่พี่ผมไม่กินผักกันด้วยช่วงนี้
อ๋อเออ เออ
มีอะไรหรือเปล่าครับพี่
เอาตรงๆป่ะ
ครับ
<laughs> พี่เหงาว่ะ
โสด
เหงาเฉย
เหงาอ่ะ
ผมมีคอนเทนต์หนึ่งแก้เหงาไอแมนเอากล่องมา ที่เราทำกัน
จริงดิช่วย
จริงแก้เหงาจริง
ได้อะไรอย่างงี้นะ เออ
มันต้องนี่
ว้ายเฮ้ย บ้าเหรอ
ไอ้แม่พี่กองพี่กอง
ยังอุ้ย
พี่กองมึงอยู่พี่กอง
แมน
อันนั้น 49
จะใส่ได้ไงล่ะ
อันนี้ใส่ได้
เอาไปทำอะไรล่ะ
มึงพกเยอะเนี่ย
4952
โอ้โหเผื่อไว้นะ
ไม่ผมเตรียมไว้อยู่ นี่แหละ มันคือ กล่องจับคู่จิ้น
กล่องจับคู่จิ้น
อะไร
เฮ้ยไอ้ท็อป ห้องนี้แหละ
มาทำไมอะพี่ผมกลัวว่ะ
กลางวันแสกๆมึงกลัวอะไรวะ
โอ้กลางวันกลางวันเดี๋ยวพี่ไม่เคยโดนขังในห้องนี้เมื่อคืนนึงอะดิโคตรน่ากลัวเลย
ใครเขาทำมึงเนี่ย
ก็อีปิกทามอะดิพี่เอาผมมาขังในห้องนี้คืนนึง
โอ้ย มึงไม่ต้องห่วงต่อไปเนี้ย มึงจะได้นอนเล่นในนี้สบายเลยกูเตรียมไว้หมดแล้ว
เตรียมอะไรพี่
หลวงพี่หลวงพี่นิมนต์นะครับหลวงพี่ หลวงพี่ครับ
ครับ
นิมนต์หน่อยครับ
สตูรกเหมือนเดิมเลยนะโยม ไม่มีใครช่วยกันเก็บเลยหรือไง
เฮ้ยหลวงพี่เขาบอกว่าห้องนี้มีผี
จิตปรุงแต่งนี่บวชมาตั้งนานแล้วไม่เคยเจอสักตัว
มีจริงนะหลวงพี่
จริง
จริงครับหลวงพี่
อ้าวหลวงพี่เชิญนำเลยครับผม
อาตมาว่าอาตมาสัมผัสได้ ชัดเลย ซ่อมแอร์มาใหม่เหรอโยม
สบายใจได้ครับหลวงพี่ ไม่ใช่แอร์แน่ๆ
และนี่คือกล่องจับคู่จิ้น เพื่อกระชับความผสมพันธุ์
การผสมพันธุ์
ความสัมพันธ์หรือเปล่า
ความสัมพันธ์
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 ความสัมพันธ์ ดูไว้
เสียเวลาทำงาน
ไอ้คนแก้ก็ผิด
โดยผมจะเลือกผู้จับ ถ้าจับได้ใคร ให้จีบคนนั้น และต้อง ทำให้เขาเขินภายในเวลา2 นาที
โอ้
ถ้าทำได้ เอาไปเลย 5,000 บาท ยังไม่พอ พร้อมขึ้นบอร์ดเดอะสกาด้วย
เฮ้ย ขึ้นบอร์ดด้วยว่ะ
คนอย่างมึงเนี่ยนะไอ้มาร์คจะมีตังค์ 5,000 ค่าข้าวมึงจ่ายกูก่อนไหม
พูดต่างนี้
พูดอย่างนี้แหละ เอาเงินจากไหน 5,000
พี่ดูถูกผม
ใช่
คิดว่าผมไม่มีใช่ไหม
อ่ะมีป่ะล่ะค่าข้าว
พี่คิดถูกพี่ครับขอ 5,000
ไอ้มาร์ค ไม่ได้เหมือนที่คุยกันไว้
คนดูเยอะมากด้วยคอนเทนต์เนี่ย ครับ
จริงเหรอ
กล่องเนี่ยผมทำมา 5,000
ของนี่ 5,000 เหรอ
แม่มันทำเป็นไซส์มันซื้อ
น่าจะทำผิดไซส์เยอะเลยไม่เหมือนที่คุยกันเลยไอ้มาร์คเอ้ยเท่าไหร่นะ
5,000 ค่ากล่อง
ค่ากล่อง
ก็น้ำมะนาวด้วย
เอา
ไม่ใช่ตังมึง
มาดมึงได้
เอาเลย
และ ผู้แพ้ เกมนี้มันจะธรรมดามากๆถ้าไม่มีการโดนลงโทษ น้ำมะนาวแต่
ไม่เปรี้ยว
ไม่เชื่อชิมให้ดูหน่อย
ไอ้มาร์กจะกินโชว์เลยทุกคนอ่ะ ไม่เปรี้ยว บอกเข้าไป
ไม่เปรี้ยว เรามาเริ่มที่แสง
สองมึงต้องพูดว่าสอง
สอง
ต้องพูดว่าสอง
จริงด้วย
และ คนแรก ใคร
ไอแมน
ของจริงหรือเปล่า และ คนที่สอง
กูจับ
ได้ใครได้ใคร ได้ใคร นั่นคือ มาร์ค ได้มาร์ค
กูต้องจีบมึงเหรอ
และคู่สุดท้าย
มันชัดมาก
ชัดมาก ไม่ต้องจับแล้วไม่ต้องเลิกลากเราคู่สุดท้ายแล้ว ไม่มีใครเตรียมอะไรกันมาเลย โชคดีนะเนี่ย CEO เลยนะ
มึงมันล็อกผลในมาร์คอีวี
เดี๋ยวเราจะจับเวลา2 นาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง ไม่ได้คุยกันนานเลย
โอ้ย คุยก็คุยเรื่องงานไง
ไม่แบบเรื่องส่วนตัวเลยไม่ค่อยได้คุยกันเลย
ครับสบายดีฮะ
อ๋อ ช่วงนี้งานเยอะเหรอเหนื่อยไหม
เยอะก็มีหลายงานยังเตรียมพร็อพอยู่เลยครับ
อ๋อ เมื่อยปะเวลาทำงาน
เมื่อย
ให้พี่นวดให้ไหม
ไม่เป็นไรพี่
แล้วนี่มือไปโดนอะไรมาเนี่ย
ฮะอ๋อโดนสีย้อมผ้าครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ให้ล้างออกให้ไหม
มันไม่ออกพี่มันเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักก็หายฮะ พี่ออมทำอะไร
ก็ดมดูมันใช่สีย้อมผ้าจริงหรือเปล่า อุ้ยดูดิทำไมแมนดำขึ้นเยอะเลยอะตั้งแต่ตอนนู้นอะ
ตากแดดครับผมทาสี
ได้ทาครีมมาไหมเนี่ย
ไม่เลยครับ
ดูดิ ไหนมาพี่นวดให้มา
ไม่เป็นไรพี่ออม อย่าเพียวไม่เป็นไร
อะไรก็จะนวดให้ไง
ไม่ก็มาคุยจีบธรรมดาก็ได้
เอ้า ก็จะนวดให้อ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เหนื่อยเอานี่ลายเสื้ออะไรอ่ะแม่
ไม่เป็นไร
อะไรขอดูลายเสื้อหน่อย
ไม่เป็นไร
มันสกรีนยังไงอ่ะ
ของยูนิโค
ไม่เคยเห็นเลยขอดูหน่อยดิ
ใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วพอ
ไม่ขอดูหน่อย
ไม่เอาพอแล้ว
อะไร
อย่า
ใช้น้ำหอมกินอะไรอ่ะ
ไม่ผมสระผมมาเฉยๆ
ใช่เหรอสระผมกินน้ำหอมไม่ใช่เหรอ
พี่ออมใกล้ไป
ไม่พี่จะได้ซื้อ
ไม่เอาพี่ออมพี่ออม พี่ออมใกล้ไป ไม่เอา
เอ้า
พี่ออม พี่ออม พี่ออม
เอ้า ร้องไห้ทำไมอ่ะ
พี่มาเข้าใกล้ผมทำไมอ่ะ
อะไรวะ พี่แค่จะดมน้ำหอมนะเว้ย
ไม่ยอมให้ผู้หญิงเข้าใกล้
เอาหมดเวลาหมดเวลา
พี่
ไอ้แม่
พี่เอาเข้าใกล้ผมอ่ะ
ดื่มเพื่อลืมเธอ
ลืมมึงอะสิ
น้ำมะนาวแต่
บอกไปแล้ว
ไอ้เหี้ย เปรี้ยวชิบหายเลย
จับเวลา2 นาทีถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
มาร์ค ทำไมช่วงหลังๆมาเนี่ย มึงชอบแกล้งกูจังวะ มึงคิดอะไรกูเปล่า แล้วมึงต้องแกล้งแต่กูอะ ทำมาเป็นโดนเนื้อโดนตัว ทำมาเป็นโดนเนื้อโดนตัวกู มึงคิดว่ากูไม่รู้สึกมั้งเหรอ บางทีมึงมากระซิบกูอะ มันใกล้มากเลยนะเว้ย เนี่ยมึงกระซิบกูแบบเนี้ย มึงทำให้กูหวั่นไหวนะมึงรู้ไหม บางทีมันก็อยู่นี่มันก็กุมมือกูเว้ย บางทีมันก็เล่น จำจี้กับกูอะมาร์ค
อะไร จำจี้อะไรวะ
บางทีมึงเอากูไปเล่น TikTok อะให้กูทำอะไรบ้าๆกูก็ทำนะเว้ยให้ร้องเพลงกูก็ร้องบางทีมึงก็มาร้องเพลงมีเพลงใหม่มึงก็มาร้องให้กูฟังมึงแต่งให้กูใช่ปะ แล้วบางทีมึงไปเล่นกับไอ้ท็อปอะ บางทีกูก็ห่วงนะเว้ย มึงเป็นอะไรมึงอยู่เฉยๆดิ นี่มึงรู้ไหม ตอนมึงไม่ใกล้ไอ้ท็อปอะ
มึงจะบอกนะ
กูห่วงมากเลยนะเว้ยไอ้มาร์ค
ยังไม่หมดเวลาเลย
ยังไม่หมด
มึงทำให้กูแบบเนี้ยมึงคิดว่ากูจะไม่รู้สึกมั่งเหรอวะ
พอ เลี่ยนชิบหาย ไม่เอาไม่เอาแล้วพอแล้วนี่ขนาดกินน้ำมะนาวนะเนี่ยเท่ถึงว่าหมิวถึงทิ้งน้ำเน่า ไม่ต้องร้องไห้
ก็กูอยากโชว์พวกมึงไง ตอนนี้คุณนอนวัดเพราะพวกมึงอ่ะ
โอเคเอาหมดเวลาหมดเวลาโอเค
ส่วนตัว
ถือว่าแพ้
เจ้าว่าก็ด่ากูเนี่ย
เอ้ามึงก็เอาไปนอนซอย51ด้วยดิ
เออจะได้นอนด้วยกัน
เอาคุณเอาไปเลย
ที่อยู่ที่นี่เนี่ยเป็น ผู้ชายใช่ไหม
เงียบว่ะหลวงพี่ นิ่งเลย
งั้นก็เป็นผู้หญิงนะดิ
ได้ยินใช่ไหม
อาตมาว่าตอนนี้อาตมาต้องไปฉันเพลนะเดี๋ยวฉันเพลไม่ทันขอกลับก่อนนะ
โอ้ยหลวงพี่ เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป เราไปบวชมาทำไมไม่มีวิชาอะไรเลยเหรอ
อาตมาบวชแค่15 วันไม่ใช่15 ปีเจ้าวิชาที่ไหน
พี่
เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วหลวงพี่
มาแล้วหลวงพี่ เอาเลยหลวงพี่หลวงพี่
ต้องสวดมนต์ไหนอะ
พวกมึงจะมาก่อกวนหาพระแสงอะไรกัน
ไม่ได้จะมาก่อกวนหาพระแสงพระจริงๆ
อะไรหลวงพี่หลวงพี่ หลวงพี่
จัดการมาเลยหลวงพี่
ท่องมนต์ไหนดีโยม
เอาเลยตัดเต็มที่ที่เรียนมา ไป
คำเนตับ คำเนตับ คำเนตับ
มันร้อนแล้วหลวงพี่มันต้องร้อนแน่ๆเลยหลวงพี่ หลวงพี่
ได้หลวงพี่
คำเนตับ คำเนตับ
มันร้อนใหญ่เลย
กูไม่ได้ร้อน กูหนาว พวกมึงเล่นเปิดแอร์ทิ้งไว้กันทั้งวันน่ะ มึงโดนสาดบ้างมึงจะไม่หนาวหรือไง
หลวงพี่สาดอีกสาดอีกเอาเลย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  มันหายไปแล้วหลวงพี่
หนีไปแล้วสิ
เฮ้ยได้ผลว่ะ
15 วันก็ได้ผลเว้ย
แต่ผีมันหายไปไหนแล้ววะเนี่ย
ไปเกิดแล้วมั้ง
เฮ้ยไอ้ท็อป ไอ้ท็อปมึงเป็นอะไรเฮ้ย
กูไม่ใช่ท็อป
เฮ้ย ไอ้ท็อปมึงเป็นอะไร เป็นอะไร
ผีเข้าดินี่ไง หนักมากนี่ นี่
หัวพี่ต้องหัวต้องหัวต้องหัว
ออกไหม
ไม่ได้พี่
แป๊บนะ
ไม่ได้ผลว่ะ
ไม่ได้ผลแล้วแหละ
เอาอีกแล้ว โอ้ย ไปแล้ว ได้ผลอีกแล้วหลวงพี่อุ้ยวิทยายุทธดีจริง
ทำไมผม เปียกชุ่มแล้วก็เจ็บหัวขนาดนี้วะ
เฮ้ย มันไม่รู้ตัวว่ะหลวงพี่
เมื่อกี้โยมผีเข้าอ่ะ
จริงเหรอพี่
จริง
แล้วตอนนี้มันไปไหนแล้วอ่ะ
น่าจะไปเกิดแล้วมั้ง
อ๋อโอเคงั้นเราก็สบายใจ
รอดแล้ว
เดี๋ยว
พี่ก๊อฟเป็นไรพี่ พี่ก๊อฟ
กูไม่ใช่ก๊อฟ
มาแล้วเอาอีกแล้วนี่ หนักมอคำเดียวตับ คำเดียวตับ ไม่ตับ โอ้โหโอ้โหมัน ไอ้ ไอ้ผีบ้า เอ้ย มา ขออีกสักที
โอ๊ยทำอะไรกันวะ
เฮ้ยพี่ครับ
อุ้ยตีกูทำไมเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยเปียกไปหมดเลย
พี่
เมื่อกี้โยมผีเข้า
ผีเข้าไงพี่เมื่อกี้
บ้าไม่ได้ผีเข้า
เมื่อกี้พี่ตัวสั่นร้องฮือแบบนี้เลย
เอ้า แล้วผีไปไหนอะ
ไปแล้วพี่
ท็อปเฮ้ย
ผีไปแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว หลวงพี่เป็นไรเนี่ย
หลวงพี่ปะเนี่ย
หลวงพี่
กูไม่ใช่พระ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วหลวงพี่เป็นอะไรเนี่ย
กูเป็นผี
ไอ้ท็อปจัดการท็อปไอ้ท็อปจัดการ
ผีพระเหรอผีพระเหรอ
มันไม่ออก
หลวงผ้าเหลืองบอกไม่ใช่พระผีพระเหรอ
เอาอีกเอาอีก
มันไม่ออกว่ะพี่ก๊อฟลองดิ
เฮ้ย นิ่งไปแล้วว่ะ เฮ้ยท็อปกูว่าน่าจะออกแล้วแหละหลวงพี่ หลวงพี่ หลวงพี่ เฮ้ยไอ้ท็อปเฮ้ยมันแรงเกินอ่ะ
ขอโทษ
ทำไมผีต้องทำกับอาตมาขนาดนี้เล่นกันเรื่องออกปากเลยเหรอ
เออใช่ผีมันโหดมากตัวนี้มันเฮี้ยน มันเล่นทะเละเลย เฮ้ยผีมาแล้ว
ฟังกันบ้างสิ ให้โอกาสผีได้พูดบ้าง นี่ขอถามเลยนะว่าตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยเคยโดนผีหลอกกันบ้างไหม
เฮ้ยไม่เคย
แล้วเวลาทำงานอาบน้ำกินข้าวกันในออฟฟิศเนี่ยเคยโดนผีหลอกกันบ้างหรือเปล่า
เฮ้ยไม่เคย
ก็นั่นไงไม่มีใครไปยุ่งกับพวกแกเลยมีแต่พวกแกมายุ่งในที่ของฉัน
เออว้าว จริง
ฉันน่ะอยู่ที่นี่ก็มีแต่คอยไล่หนูไล่แมลงสาบไล่ขโมยให้
ผีอะไรวะเนี่ย
ไม่ตอบแทนแล้วยังจะมาไล่ที่ฉันอีกจิตใจพวกแกมันทำด้วยอะไรฮะ
ขอโทษนะโยม
เขามีแต่ผีสลดพระอันนี้พระสลดผี อะไรวะ
ทีเนี้ยต่างคนต่างอยู่กันได้หรือยัง ทีแม่มันเอาพอบตอนดึกๆอ่ะฉันยังไม่หลอกมันเลย
งั้นอาตมาไปฉันเพลก่อน
เออแล้วก่อนจะไปอ่ะฝากบอกไอ้บี้ด้วยนะว่าให้ทำบุญที่สตูบ้าง ผีบ้านผีเรือนเนี่ยมันจับแมลงสาบกินกันหมดแล้วเนี่ย เข้าใจไหม
ครับ พี่จะไปฉันเพลใช่ไหม
ใช่ครับ
สภาพนี้ไปโรงพยาบาลดีกว่าพี่ ไปเร็ว จีวรจะเจอหมดแล้วหลวงพี่ว่าหัวโหก ใจเย็นหลวงพี่ เอาพาไปโรงพยาบาลก่อนหลวงพี่ หลวงพี่ หลวงพี่ตายแล้วหลวงพี่โอ้ยเล่ามาเล่ามา
เป็นพวกเรานั้นคู่กัน
จูบยังจูบกันมาแล้วเลย จีบแค่เนี้ยสบาย
กูบอกว่าผายปอด โรคจิตนี่พี่
อยู่นี่เลย โอ้เล่นต่อเล่นต่อ
พร้อมไหมจ๊ะ คุณมีเวลา2 นาที หาแล้ว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมุกนะคะ
ชื่อบี้ครับ
ตอนนี้หนูมาทำงานที่นี่ได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
แล้วทำงาน แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่หนูจะได้เข้ามาที่กรุงเทพ หนูไม่มีความสุขเลย จนกระทั่งหนูได้ตัดสินใจมาสมัครงานที่นี่ แล้วก็ได้งานในฐานะคนดูแลพี่ ทั้งที่ ปกติแล้วสำหรับหนู มันก็ควรจะเป็นเพียงแค่ งานธรรมดาธรรมดา งานหนึ่ง แต่
แต่อะไรหรอ
แต่ พอหนูได้มาทำงานได้มา ดูแลพี่ หนูก็ กลับรู้สึกว่า หนูไม่เคยเหนื่อยเลย หรือว่า จริงๆแล้วตอนนี้ หนูจะเริ่มชอบพี่ซะแล้ว
ที่น้องมุกพูดเมื่อกี้ น้องมุกพูดจริงหรือเปล่า
เอาหมดเวลาครับหมดเวลาแล้วครับ
เวลา
เขิน
คุณเขิน
คุณเขิน
คุณมีอาการ มุกชนะ
มุกชนะ แต่พี่เขินเขิน เราเขิน
คุณเขิน
ตอนที่เรากินข้าวยังเศร้าอยู่
ยังเศร้าอยู่เลยยังเหงาอยู่เลยยังยิ้มแป้นเลย
ไม่เหงาแล้ว
เอากล่องไหม
ไม่ใช่
ไม่ถูก
กล่องอะไร
ไม่ต้องพูดพี่ไม่ต้องใช้พี่ไม่ใช่พูด เขินเลยดิ
เฮ้ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
หนักด้วย
โอ้
และ keyword ของเราในวันนี้ไปน้ำมะนาวแต่
หวานโคตรเลย
เฮ้ยหวานเพราะอะไร
อุ้ย
โอ้
ไม่เงาแล้ว
จะกินอีกแล้ว
หมดแล้ว น้ำมะนาวหวานเนี่ยมะนาวหวานที่ไม่ไหวนะเนี่ยเราเนี่ย
เนื่องจากมุกทำให้สีโย
ของเรา
เดิน
ได้
และผู้ชนะ
สุดยอดสุดยอด
งั้นวันนี้พวกเราไปกินหมูกระทะกันไหม
ไปกินที่นอร์เวย์ด้วย
เราไม่ไปนอร์เวย์ไม่ออก
ร้านอะไร
ร้าน
สอง
เอ้าสองกระทะหม้อไฟ
พี่กินด้วยกันไหมคะ
เราอยู่ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย
จะสั่ง
โทรสั่ง
ไปดิ
มือถืออยู่ไหนอะ
เอามาสี่ชุดสี่ชุด
สี่ชุด
ป๊อปคอร์นสักสี่
ฮ่าฮ่า เอามันเพิ่มเอามันเพิ่ม
ไปสั่งเลย
เจ๊เปิ้ลไม่ใช่เหรอเจ๊เปิ้ลหมูกระทะแถวเนี้ย
เปิ้ลหมูทักกระทะหม้อไฟ
เออเนี่ย
เฮ้ย มีงานทำไหมเนี่ย
เออ
ลองดูดิดูดิ
นี่นี่
เพิ่มมันพี่เพิ่มมัน
ใส่สี่ชุด
สี่ชุด
นี่เอาสไลด์ด้วย
ไม่เอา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 
ต้องพูด
ไอ้นั่งรอไปนั่งรอ
แค่เดี๋ยวสั่งมาก็ตั้งเตาแล้วกินเตา
เนี่ยเอากระทะเด็ก
เจเปิ้ลอร่อยนะ เคยกินปะ
ไม่เคยเลยพี่ค่ะ
แตงโมแตงโมมาด้วย
ได้เลย
แตงโมแตงโมแตงโม
ของหวาน
จะหวานสู้คู่นี้ปะ
ไม่นะ
อุ้ยเลอะนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยทาสีมา นี่มึงเห็นไอ้ท็อปปะ
อ้าวน้องชาย มันเป็นไรปะเนี่ย ผมไม่ค่อยโอเคพี่
พี่ครับเดี๋ยวมีนักข่าวเข้ามาที่นัดคิวกันไว้มาสัมภาษณ์ครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มุกปะ
โอ้ย เป็นรุ่นพี่โรงเรียนเก่ามุกเองค่ะ
มาร์ค ไอ้ขี้เก๊กนั่นเป็นใครวะ
พี่เป็นไรครับ
พี่ไม่เป็นไร
พี่เป็น
เฮ้ย
พี่เป็น